สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ เมื่อวานนี้ 11 เดือน 2 ปี 69 นะครับ ลาวพัฒนาเราก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นะ ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับ นะ ตามนี้เลยนะครับ ได้รับรางวัลตามนี้เลยนะครับ สูตรนี้เข้านะครับ นะ ล่าสุดเข้าที่ตรงนี้นะครับ นะ แล้วก็มาวงไว้ที่ 65 กับ 26 นี่ไม่มานะครับ มาตรงนี้นะครับ มาที่ 64 นะครับ มาที่ 64 นะ ชุดกันของเราก็มานะครับ ชุดกันของเราก็ 46 นะ เป็นที่พอใจนะครับ นะ ในห้องกลุ่ม VIP ของผมก็น่าชื่นตาบานกันไปตามๆ กันนะครับ นะ VIP นะครับ ใครอยากเข้าก็พิมพ์เข้ามานะครับ ที่ ID Line นะครับ นะ AM นะครับ นะ ตัวพิมพ์เล็กนะ AM นะครับ 7100J นะครับ นะ พิมพ์แอดไลน์เข้ามานะครับ นะ สูตรก็ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวดูวิธีนิดหนึ่งนะครับ นะ ก็ใช้หลักตรงนี้แหละนะ ใช้หลักแสนนะครับ ตามที่ผมโยงให้ดูนี่แหละครับ ใช้หลักแสนนะ ทุกงวดนะครับ นะ ใช้หลักแสนทุกงวดนะครับ หลักแสนก็เอามาคูณ 3 นะ 0 คูณ 3 นะครับ เดี๋ยวอธิบายนิดนึงนะ แล้วก็นะ คูณกันก็จะได้ 0 นะครับ เพิ่มแต้มให้อีก 6 แต้มนะ ก็จะได้ 0 และ 6 นะครับ สูตรที่ 1 นะ ส่วนสูตรที่ 2 ก็เหมือนกันครับ เอาหลักแสนนะ ก็เลข 0 นี่แหละครับ แต่ทีนี้นะครับ เอามาคูณ 4 นะครับ หลังจากคูณ 4 แล้วจะเป็นเครื่องหมายบวกนะ ตัวนี้บวก 5 นะครับ นะ คูณกันนะครับ 0 กับ 4 คูณกันได้ 0 0 บวก 5 ก็จะได้ 5 นะครับ ก็จะมาเพิ่มแต้มเป็น 6 7 8 ให้ได้เลข 4 ตัวนะครับ เนาะ ก็ออกตามนี้เลยนะครับนะ 0 กับ 7 7 กับ 0 นะ ก็ออกที่เนี่ยนะ โอเคนะ นี่แหละนะครับ อย่างงวดที่ผ่านไปหมาดๆ ก็ตามนี้เลยนะครับ สูตรก็สูตรเดียวกันนี่แหละครับ นะ หลักแสนเราก็คือ 2 ครับ เอา 2 มานี่นะ แล้วก็คูณ 3 นะครับ 2 3 เป็น 6 นะครับ นะ ได้เลข 6 นะครับ นะ หลังจากนั้นก็เอา 6 บวกกับ 6 คงที่ก็จะได้ 12 แล้วก็วางเลข 2 ตัวเดียวนะครับ เอาได้เลข 2 นะ สูตรที่ 1 นะครับ ส่วนสูตรที่ 2 ก็ 2 ตัวเดียวนี่แหละครับนะ หลักแสนนี่ก็ยกมา 2 นะครับ รอบนี้คูณ 4 ครับ บวก 5 ครับเนาะ 2 4 เป็น 8 นะครับ 8 บวก 5 เป็น 13 เอา 3 ตัวเดียวนะครับ เอานับเข้าไปให้ได้เลข 4 ตัวนะครับ นับเพิ่มมาเลยนะครับ 3 4 5 6 เนาะ โอเคไหมนะครับ สูตรนี้ง่ายๆ นะครับ หลังจากนั้นก็จับคู่ครับนะ ก็จะเป็น 63 นะครับ 64 65 66 นะ แล้วก็ 2 23 24 25 26 นะครับ ตัวกันนี่นะครับ ใครอยากกันก็กัน ใครไม่อยากกันก็ไม่เป็นไรนะ ก็คือกันชุดหลายๆ ตัวนะก็ 34 นะครับนะ 34 นะ 35 นะครับ วิธีการนะ 36 นะครับ แล้วก็มา 45 นะครับ แล้วก็มา 46 นะ ส่วนไอ้ 56 นี่ผมก็มาบอกว่าเป็นชุดเดียวกันกับ 65 เนาะ นะ นี่แหละครับคือสูตรนะ ทีนี้มาดูรอบใหม่นะครับ มาดูรอบใหม่นะ มาดูรอบใหม่นะครับ มาหน้านี้เลยนะครับ มาดูรอบใหม่นะครับ มาดูรอบใหม่นะครับ เลขที่ออกผ่านไปเมื่อกี้นี้นะครับ ก็คือเขียนก่อนนะครับว่าลาวพัฒนานะ ลาวพัฒนา งวดหน้าวันที่เท่าไหร่ครับ วันที่ 13 ไหม ใช่ไหมนะ 11 ออกไปแล้วนะครับ 12 ก็น่าจะเป็น 13 เนาะ เดือน 2 ปี 69 นะครับนะ ลาวพัฒนานะครับ เอาสูตรเดิมนะครับ เอาสูตรเดิม มาดูที่สูตรเดิมนะครับ มาดูกันนะครับ ออกเลขอะไรครับ เลขที่ออกก็คือนะ 59 นะครับ 6 4 6 9 เนาะ นี่คือตัวที่ออกไปแล้วนะครับ ตัวที่จะนำมาคิดก็คือตัวนี้แหละครับ เลข 5 หลักแสนนะครับนะ หลักแสนก็เอามาเลยนะครับ เอามาเลยนะครับ ก็คือ 5 เนาะนะครับ คือเลข 5 นะครับ คูณด้วย 3 คงที่ อ้าว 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 เลข 3 ทำไมไปทำวงเล็บเร็วจังนะ คูณกับเลข 3 คงที่ 3 5 15 เนาะ 3 5 15 นะครับ หลังจากนั้นก็บวก 6 คงที่นะครับ ก็จะได้เป็นเลข 1 เนาะ ได้เป็นเลข 1 นะครับ เอามาดูสูตรที่ 2 นะครับ ก็ 5 ตัวเดิมนี่แหละครับนะ 5 ตัวเดิมนี่แหละนะครับ เอาชัก 5 ลงมานะครับ รอบนี้คูณด้วยเลข 4 นะครับ แล้วก็มาบวกด้วยเลขคงที่ก็คือเลขนะ 5 นะครับนะ ได้เลขอะไรครับ 5 4 20 นะ 5 4 20 ได้ 0 เนาะ 0 บวก 5 ก็จะได้ 5 นะครับนะ เพิ่มไปเป็น 6 เป็น 7 เป็น 8 นะครับ ได้เลข 4 ตัวแล้วนะครับ ได้เลข 4 ตัวแล้วนะ ก็มาดูเลขในชุดนี้แหละครับนะ มาดูในชุดนี้นะ แล้วก็มาดูในเนี่ยนะ ในช่องสี่เหลี่ยมนี้นะครับ มาดูในช่องสี่เหลี่ยมนี้เลยนะครับนะ อันนี้ได้ 5 นะครับ กับ 1 เนาะนะ นี่ได้ 5 กับ 1 นะครับ ส่วนตัวข้างล่างก็ได้ 5 6 7 8 นะครับนะ 5 6 7 8 เลยนะครับเนาะ ทีนี้ก็ไม่ต้องไปรีรอแล้วครับ ก็จับคู่เลยนะครับ ก็จับคู่ให้แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีปากกาดีกว่าเนาะ เปลี่ยนสีปากกาเป็นสีเข้มข้นซะหน่อย มันจะเข้มไหมหรือหมึกจางหรือเปล่าเนี่ย จับคู่นะครับ จับคู่นะ ลาวนะครับ 13 เดือน 2 ปี 69 นะครับ จับคู่ให้แล้วนะ จับคู่เลยนะครับ จับคู่เลยนะ เอา 55 ก่อนเลยนะครับ นะ เห็นไหม 56 57 58 นะครับ 56 57 58 นะ ได้ตามนี้เลยนะครับ ส่วน 1 ก็จะเป็น 15 นะ 16 17 18 นะครับ นี่คือชุดเด่นนะครับ อันนี้คือชุดเด่นนะครับ ชุดเด่นนะ ชุดเด่นนะครับ นี่คือชุดเด่นนะครับ เนี่ย นี่เป็นชุดเด่นนะครับ ชุดเด่นนะ ชุดเด่นนะครับ นะ เอาวงให้หน่อยนะครับ วงทุกตัวเลยนะ จะได้ชัดเจนนะครับ ชุดเด่น ทีนี้มาดูชุดที่เราจับกันนะครับ ชุดที่เราจับกันก็คือ 56 นะครับนะ ชุดนี้คือชุดกันคือ 556 นะครับ นะ 57 58 มันก็ซ้ำกันอยู่ดีเนาะ 57 นะครับ 58 เนาะ เป็นเลขตัวซ้ำกันนะ ทีนี้ก็มาจับ 67 นะครับ นะ 67 เนาะ เอาเขียนนี้ก็ได้นะ 67 นะครับ นะ 67 นะ แล้วก็ 68 นะครับ แล้วก็ 78 อันนี้คือชุดกันนะครับ ชุดกันนะ เป็นชุดตัวกันนะครับ ได้เลขประมาณนี้นะครับ ก็มาให้ความสำคัญกับตัวนี้แหละนะครับ ให้ความสำคัญกับตัวนี้นะ ตัวเด่นนะครับนะ 55 นะครับ 56 นะ 57 58 นะครับ เป็นตัวสำคัญนะ ไอตัวที่เราเด่นกันนะครับนะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นเพียงตัวกันนะครับ เป็นเพียงตัวกันนะ เป็นเพียงตัวกัน กันไว้นะครับนะ ใครอยากกันก็ได้ ไม่อยากกันก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่อยากกันก็ไม่เป็นไรนะ ชุดนี้คือชุดกันนะครับ อันนี้คือชุดกันนะ ชุดกันนะ ลาวพัฒนานะครับ 13 เดือน 2 นะ ปี พ.ศ. 2569 นะครับ ชุดนี้ใครชอบก็จัดไปนะครับ ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน ก็มีแค่นั้นนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมนะครับ รับชมอย่างมีสตินะครับนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์ ไม่ชอบก็ เลื่อนผ่านไปนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอให้โชคดีอีกในงวดวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 อีกในรอบนี้ต่อไป ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ